ชาว FC ทุกคน วันนี้เราสองคน มาประเทศมาเลเซียเป็นวันที่ 4นะฮะ ตอนนี้เรามาถึงจุดสำคัญอีกจุดหนึ่ง นะฮะคือตึกปิโตรนัส ซึ่งถือว่าเป็นตึกแฝดที่ สูงที่สุด นะฮะ ของโลกนะหลังจากนั้นก็จะมีตึก มาสูงกว่าอีกหนึ่งตึก นะฮะอยู่ที่ไทเป ตึกนี้สูง 485.9 เมตรนะฮะมีหมด 88 ชั้น นะครับ มีสะพานเชื่อมอยู่ที่ประมาณชั้นที่ 45-46 นะครับ ตึกนี้เป็นตึกของบริษัทปิโตรนัสนะเป็นสำนักงานใหญ่ข้างล่างก็จะมี ห้างสรรพสินค้าวันนี้นางแบบของเรา นะจะสดชื่นเป็นพิเศษเพราะได้มาที่เมืองหลวง นะฮะแล้วก็จุดไฮไลท์คือตึกแฝด นะฮะอันนี้ก็จะถ่ายบรรยากาศรอบๆตึกแฝดจะมีนักท่องเที่ยว มา ถ่ายรูปกันค่อนข้างมาก นะครับ ตึกแฝดนี้ถ้าจะถ่ายให้สวยต้องถ่ายกลางคืน เพราะมันเป็นตึกสแตนเลสมีแสงสะท้อนเยอะแต่เรานั้นได้อยู่แค่กลางวันนะฮะเพราะเย็นนี้เราจะกลับแล้ว นะครับแล้วถ้าโดยบริเวณโดยรอบนี่ก็จะทำเป็นน้ำพุ สวยๆนี่ถ่ายให้ดูบรรยากาศโดยรอบที่มีนักท่องเที่ยว นะครับ มาเที่ยวกัน นางแบบของเราก็ยังสดสวย คู่กับตึกเหมือนเดิม นะครับ ตึกนี้นะ ปัจจุบันนี้ ถือว่าเป็นตึกที่สูงที่สุด ในมาเลเซียแล้วกันเพราะตอนนี้มันมีหลายตึกที่ค่อนข้างจะสร้างขึ้นมา เพื่อจะให้สูงกว่าตึกนี้นะตึกนี้ใช้เวลาสร้างเมื่อปี 2536 เสร็จเมื่อปี 2542 นะโดยบริษัท ที่ก่อสร้างมี2บริษัทจากเกาหลี และญี่ปุ่น นะครับใช้2บริษัทนี้ช่วยในการก่อสร้าง นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของประเทศมาเลเซีย นะครับที่ใครมามาเลเซียแล้วต้องมาตรงนี้นะเพราะอยู่ในเมืองหลวง ครับคลิปนี้เราก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปอีกหลายๆที่นะครับก่อนที่จะเดินทางกลับประเทศไทยสวัสดีครับ